สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรา จะไปมูที่เสาชิงช้ากันค่ะ
ไปวัดโบสถ์ค่ะ
วัดโบสถ์สามเสน
ใช่ค่ะ นี่เราจะมาลงนะหน้าทองกันค่ะ
ค่ะเพื่อนสายมูอีกหนึ่งคนนะคะ ที่จะมาลงนะหน้าทองกับเรา นะโมนั่นเองค่ะ
อาตมานี่เป็นแค่ผู้เบิกบุญ
นะคะ ที่นี่เขาหลักๆเขาจะมีไหว้อยู่สองแบบนะคะ จะมีไหว้ธรรมดานะ ธรรมดาทั่วไปเลยก็หนูก็มาไหว้ขอพร แล้วก็จะมีไหว้สะเดาะเคราะห์
เทวสถานก่อนนะคะ ไปที่ไหนที่แรกคะ จุดนี้
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะกันที่
เสาชิงช้า
เสาชิงช้า อ้าวสวัสดีค่ะ
หาย
ตอนนี้นะคะ เรา จะไปมูที่เสาชิงช้ากันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราแนะนำ เพื่อนสายมูก่อน พี่ก๊อฟนั่นเองค่ะ พี่ก๊อฟ พี่ใส่
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปเสาชิงช้าเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนไปเสาชิงช้าเราจะต้องไป มูอย่างอื่นก่อนเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะ
ใช่
ไปมูอะไรกัน
เดี๋ยวเรา
จะไปวัดโบสถ์สามเสนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รอรถสายอะไร
65ค่ะ
โอเค เราจะไม่หลงตั้งแต่เริ่ม
ไม่หลงไม่หลง
แล้วเราก็จะถึงเสาชิงช้ากันแบบช้าๆ
ใช่
<laughs> ไปเรื่อยๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปรอรถเมล์กันดีกว่าค่ะ อันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปวัดโบสถ์ค่ะ
วัดโบสถ์สามเสน
ใช่ค่ะ
แต่คือลงผิดป้าย โดยคนคนนี้เลยค่ะ
แต่เราก็ไม่ถึงนะ
ไปถึง
ไม่หลงไม่หลงแล้ว
ไม่หลงแต่คือเดินไกลมาก ประมาณ3ป้ายรถเมล์ ลงผิดแยก
เดินไปอีกนิดนึงก็ถึงวัดแล้วค่ะ
พี่เขาบอกว่าแยกมันเยอะ ก็เลย
จากก่อนไม่ใช่
ไม่นิดนะพี่ก๊อฟ มันไกลมากเลย
ลงก่อนถึงป้ายด้วย นี่ค่ะเดินเลยสะพานขึ้นไปก็ถึงแล้ว
แหมเลยสะพานขึ้นไป
อันนี้ชัวร์อันนี้ชัวร์
นี่ เลยมา3แยกแล้วเนี่ย คือแบบว่า สุด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
วันนี้เราต้องไปถึงที่หมายของเราอย่างปลอดภัย
โอเค เราจะถึงที่หมายแบบเหนื่อยๆคือพี่เขาคงอยากให้เราลดความอ้วนแหละ
ลุยค่ะวันนี้วันลุย
เหนื่อย ก็เลยให้เราเดินไง
อยู่ที่หน้าค่ะ
โอเคอยู่ข้างหน้าแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรที่วัดโบสถ์สามเสนกันคะ
วันนี้เราจะมาลงนะหน้าทองกันค่ะ
ค่ะแล้วพี่กอบรู้ไหมว่าการลงนาหน้าทองมีต้นกำเนิดมาจากอะไร
ไม่ใช่ค่ะ
เขาบอกว่า มันสืบเนื่องมาจาก วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์
อืม
พี่กอบรู้จักพระลักษณ์ปะ
ค่ะ
น้องพระราม
อือฮึ
ที่มีรูปร่างแบบ สีทอง
อ่าฮะ
แล้วก็มีแต่คนแบบ มีคนรักคนหลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของ การลงหน้าทองค่ะเพื่อนสายมูอีกหนึ่งคนนะคะที่จะมาลงหน้าทองกับเรา
ก็มาเจอ
นะโมนั่นเองค่ะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ
โอเคปะเดี๋ยวเราไปลงหน้าทองกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงบ้างนะ
ไปกัน
ไปให้พี่ก๊อฟนำไปเลย
เราลงหน้าทองไม่เหมือนกัน มันจะดีทุกคนไหม มันก็อยู่คนที่คนปฏิบัติด้วย เราปฏิบัติดีแค่ไหน เรามีบุญเยอะแค่ไหน อาตมานี่เป็นแค่ผู้เบิกบุญ ผู้เสริมชะตา เฉยๆแต่ถ้าจะให้ดีทุกคนเนี่ย พลิกทุกคนเนี่ยชีวิตของเรา ไม่ได้แต่มันวางไว้เป็นเคล็ดของครูบาอาจารย์
อยู่ที่การกระทำของคนคนนั้น
การกระทำด้วยสัมมาอาชีพของเรา
ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะมูสายแรกของเรา ลงนาหน้าทองไม่เคยเลยอ่ะ
ไปไหน
เป็นไงกันมั่งคะทุกคน ความรู้สึกเป็นไงมั่งคะพี่ก๊อฟ
ดีมากเลยค่ะ
ใช่พระอาจารย์น่ารักมากเลย
ต้องขอบคุณพี่ก๊อฟกับคุณตักที่แนะนำจริงๆเพราะว่าคืออยากทำมานานแล้วแต่ก็คือไม่รู้ว่าเราจะควรทำที่ไหนแล้วก็ใกล้บ้านใกล้บ้านมาก
ใช่ค่ะนี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันมาทำครั้งแรกก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะเลยก็เลยแนะนำมาค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เป็นไงมั่งโม
โอ้กำลังใจมาเลยพอบอกว่าพอถามพระอาจารย์ว่าจะทำธุรกิจที่อยากทำในใจได้ไหมพระอาจารย์บอกทำเลยดีมากโอ้กำลังใจมาแล้ว
คือเราไม่ได้แบบไม่ได้ มามูแบบลงหน้าทองอย่างเดียวแต่เราได้
เหมือนได้รับพลัง
คำสอนได้รับพลังงานบวกมาด้วย คือ ทุกอย่างโอเคมากเลย
แล้วพระอาจารย์สายขาวไม่ใช่สายเขาเรียก
ใช่
ใส่ดาว
สาย dark สายดำ
เป็นมุมให้กำลังใจ ให้กำลังใจในเรื่องแบบของคนทำงาน
ให้สู้ชีวิต
ใช้ให้สู้คือ การลงนะไม่ได้แค่แบบว่าลงแล้วจบ แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วทุกอย่างได้มาแต่มันเป็นการที่ เราลงไปแล้วแต่เราก็ต้อง ทำด้วยตัวเราเองด้วย
มีคำหนึ่งที่พระอาจารย์บอกตั๊กที่บอกว่าถึงมีอุปสรรคแต่ก็ต้องผ่านไปได้ก็คือเท่ากับว่า
ใช่
ถ้าลงนะเราไม่ลงมือทำมันก็
ก็ไม่ได้ใช่
ไม่มีประโยชน์อะไรมันก็คือมันต้องทำด้วยตัวเองอ่ะ
เพราะฉะนั้นอุปสรรคจะไม่สามารถขวางอะไรเราได้อันนี้คือคำสอนที่พระอาจารย์ท่านให้มา คือ รู้สึกดีมากเลย
ถ้าใจเราไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรเราก็สามารถ
ใช่ใช่
ใช
เอาชนะได้ค่ะ
่
ใช่ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้เลยว่าเออจริงๆนะคือการที่ใส่ร้ายป้ายสีว่าร้ายคนอื่นบูลลี่คนอื่นคือแบบว่า พระพุทธคุณพระพุทธเจ้าสอนมันท่านสอนมาตั้งนานแล้วว่าไม่มีใครไม่โดนนินทาตีฉินนินทา
ถูกต้อง
แต่ถ้าเราหยุดด้วยตัวเองที่ไม่ติฉินนินทาซะ มันจะเกิดขึ้นไหม
ใช่ <sighs> สบายใจ
ตื่นขึ้นมาให้อารมณ์ดี
ใช
เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ที่
่
ดี
ดี เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราก็คงจะต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็ยิ้ม
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ยิ้ม
อะไรที่ มันไม่ดีก็
ปัดมันออกไป
ปล่อย มันไปเนาะอะไรที่ทำให้เราแบบ เศร้าหมองในใจก็
ทิ้งมัน
ช่างมันบ้างก็ได้
ทิ้งมันไป
ส่งต่อพลังบวกให้กับเพื่อนๆดีกว่า
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะขอส่งต่อพลังบวกให้กับเพื่อนๆและเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เสาชิงช้านะค
สู้ๆนะคะ
เย
ะ
้
เมื่อกี้ ไม่อยากจะเมาส์เขาบอกว่ารอรถเมล์สาย32แล้วก็มีคนวิ่งหน้าตั้ง
มั่นใจแบบเต็มที่มากๆเลยว่า3-2
ใช่มั่นใจเต็มที่ยังไงก็สาย32 GPS บอกแบบนั้น แล้วพอขึ้นรถเมล์ปุ๊บ ถามกระเป๋ารถเมล์
ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่านค่ะ ต้องลงค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ราชดำเนินเอ๊ะใช่ไหม ราชดำเนินกลาง ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่จริงๆอ่ะเดี๋ยว เขาให้รอสายหนึ่งใช่ปะไม่ต้องรอเดี๋ยวหนูพาเดิน ค่ะเป็นการทำโทษที่ดีที่สุด สำหรับคนพาหลง พาหลงไม่พอ จะดู GPS ใหม่เป็นไงโทรศัพท์ค้างจ้า
หิวด้วยแหละตอน
ที่โมโหไม่ใช่นะโมโหหิว ปะเดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่ก๊อฟเดินไหนๆก็อยากเดิน
เปลี่ยนคอนเทนต์พาเที่ยวเป็นแบบว่า
จะพาเดินให้เข็ดเลย
พาหลง
วันนี้ เรานำเสนอพี่ก๊อฟพาหลงค่ะ
เย้
ไปเดี๋ยวเราจะต้อง ไปเจอกันที่เสาชิงช้าหาอะไรกินก่อนไป ภาพรวมๆ ของศาลเจ้าพ่อเสือ
เปลี่ยนลงสติให้คุณพ่อคุณแม่ได้รางวัลที่หนึ่ง เอาตั้งใจท่องนะโม
ที่เริ่มอย่างนี้ก่อนนะคะ ที่นี่เขาหลักๆเขาจะมีไหว้อยู่สองแบบนะคะ จะมีไหว้ธรรมดานะ ธรรมดาทั่วไปเลยก็หนูก็มาไหว้ขอพร แล้วก็จะมีไหว้สะเดาะเคราะห์หนูเคยได้ยินไหมสะเดาะเคราะห์ปีชงอ่ะเรามาดูบ้างว่าปีนี้ปีชงปีอะไรบ้าง ก็จะมีอันนี้ค่ะลูก ปีวอกกุนขานมะเสงสี่ปีเนี้ยเขาจะนับว่าหนูเป็นปีชง ปีชงแปลว่าปีเนี้ยหนูอาจจะมีเรื่องไม่ดี
อืม
ถ้ามีเรื่องไม่ดีหนูก็ไหว้สะเดาะเคราะห์ฝากดวงชะตาของเราให้เจ้าพ่อเขาช่วยดูแลให้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหนูมาไหว้ธรรมดาหนูดูแค่นี้พอ นะ อันนี้คือไหว้ขอพรนะชุดเล็กอันนี้จะ101ค่ะไหว้ขอพรทั่วไป ส่วนอันนี้ชุดนี้จะ199ไหว้ขอพรการเงินการงาน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ เราจะมาไหว้ปีชงกัน
3ที่ละ3 ดอก
ก็จะมีพี่เขาแนะนำไปนะคะ
ข้างนอกเบอร์ 1อยู่ด้านนอกเบอร์ 2 3 4ด้านใน 5 6หน้าประตู รู้แล้วก็ไปปักเองเลย เลยนะ
อันนี้ก็คือภายในศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ
เข้าเองเข้ารู้กัน
เดี๋ยวเรา
เลยจุดเทียนปักเทียน
มาดูกันว่าไหว้ยังไง
ปักทีละ 3 ดอก
เฮงเฮงเฮง ขอสีรวยครับเฮงเฮง มาเลยครับ
แล้วเราก็จะได้อันนี้มานะคะ ปัดตัวค่ะ ปัดตัวออก12ครั้ง อันนี้ปัดตัวออกใช่ไหมคะกี่ครั้งนะ12แล้วเราก็เอาอันนี้นะคะมาปัดตัวออก12ครั้ง แล้วเราก็เอาอันนี้มาเผาซึ่งเตาเผาอยู่ตรงนี้
เป็นไงมั่งพี่ก๊อฟ
ดีมากเลยค่ะเดี๋ยวมาไหว้พระ
ใช่วันนี้
ทำบุญวันนี้เฮง
เฮงเฮงหนูไปเสี่ยงเซียมซีมา
ได้ใบดีใช่ไหม
ใช่ได้ใบดีเลขสวยแล้วก็ความหมายดีมากเลย คิดว่าปีนี้แหละปีของหมี
โอ้โหของเรา
ไปต่อกันดีกว่าค่ะ เราเข้ามาถึงเขานั่งกินกันเงียบๆเราเป้งปังเป้งปัง
เสียงดังมาก
พี่เขาถึงกับสะดุ้งอ่ะ แบบเป้งปัง เป้งแรกไม่เท่าไหร่เป้งที่สองอีกนี่ไม่ธรรมดา วันนี้เรากินราดหน้าเราสั่งเหมือนกันอีกนะ เส้นใหญ่ราดหน้าหมูเมนูหลากหลายมากเลย แต่เจ้านี้ เขาบอกว่าเป็นราดหน้ายอดผักสูตร40 ปีนี่อ่านป้ายมา โอเคเดี๋ยวเราไปรอราดหน้ากันดีกว่าค่ะมาแล้วให้พี่ก๊อฟลองชิมก่อน
ราดหน้า
ไม่ต้องปรุงได้ไหมคะ
ได้ ตามที่ตัวเองกินน่ะแหละ <laughs>
เอาอะไรก่อนนะ ผักก่อนแล้วกัน
อ้าม เดี๋ยวต่อไปเราจะต้องไปเช็คอินที่เสาชิงช้า
สาวชิงช้า
เรามาผิดทาง
ไม่ผิดไม่ผิด
เราก็เลยเจอ ที่ไหนนะศาลเจ้าพ่อเสือก่อน
ใช่ ผิดแผนไปนิดเดียวแต่ก็อยู่ในแผนค่ะ
ซึ่งศาลเจ้าพ่อเสือสุดท้าย ในแผนของเรา แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
ตอนนี้เราอิ่มท้องแล้วเรามีแรงเดิน
ใช่มีแรงเดินเราจะเดินอย่างเดียวเลยค่ะเดินให้พี่ก๊อฟ หลับจำ
ว่าพี่กับสุดสวยไม่ได้ ขนาดพระอาทิตย์ยังเป็นใจเลยอ่ะจ้า จริงๆพระอาทิตย์ไม่ต้องเป็นใจขนาดนี้ก็ได้นะเอาแบบหิมะตกก็ได้นะฝนก็ไม่ต้องเป็นใจนะ เราจะเดินให้โลกจำให้พี่ก๊อฟจำนะเขาบอกเดินให้โลกจำนี่พระอาทิตย์ฉายแสง สว่าง คุณป้าเขาไม่หลอกเราใช่ไหมอ่ะไม่หลอกหรอกนะมีนักท่องเที่ยวเดินอยู่เนี่ยไหน เขาทำงานแถวนี้หรือเปล่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาศัยเขาไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะเข้าเทวสถานก่อนนะคะ แต่ที่นี่เขาห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวเราออกมาเล่าให้ฟัง นะคะ อันนี้เป็น ลำดับการสักการะนะ เดี๋ยวเราขอตัวไปไหว้ก่อน และเดี๋ยวเราออกมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะกับที่เทวสถาน
เป็นไงมั่ง รู้สึก
โบสถ์พราหมณ์
รู้สึกเย็นมากเลยค่ะ
ในพิพิธภัณฑ์เย็น
เย็นค่ะ
ก็ ที่นี่มีไหว้ทั้งหมด กี่จุดนะ
สี่
ห้า
ห้า
หรือสี่ หนึ่ง
มีพระพิฆเนศมีพระพรหมแล้วก็
มีศิว
จุดสุดท้าย
ลึง
อ้อห้า
ฮะ
ห้าจุดข้างใน
อ๋อใช่
ห้าจุด
ก็คือทั้งหมดมี5จุดนะคะหลักๆที่เราจะไหว้ก็คือ เป็นตรงกลางเป็นการไหว้อันดับแรกเนาะซึ่งของไหว้ก็จะแบ่งไป อย่างเช่นอย่างของเราไหว้ครบไหว้เทพทุกองค์ ตอนไหว้พระพิฆเนศเราก็จะไหว้ด้วยธูป3ดอกกับอ้อยหนึ่งอัน
หนึ่ง
แล้วก็
พระพรหม
อันดับที่ 2พ
พระพรหม
ระพรหมข้างหน้า ก็คือเราก็จะ ใช้ธูป3ดอกเหมือนกันแล้วก็ของไหว้มีพวงมาลัย
มีนม้
มีนำมีนมแล้วก็ของเราได้เป็นน้ำมะพร้าว นะคะแล้วก็เราก็ไหว้อันนั้นเป็นการไหว้เทพทุกองค์เนาะแล้วก็อันดับที่ 3
จุดสุดท้ายก็
จุดสุดท้ายเอ๊ะ
อันนั้นจำไม่
จำไม่ได้น่าจะเป็นพระลักษมีก็คือไหว้ธูป 3 ดอก
ภูสามแล้วก็ทำ
กะเพรา
กะเพรา
แล้วก็ไหว้กับธูปสามดอกกับกะเพรา
กะเพรา ใช่ค่ะแต่ว่าก็จะจุดธูปแค่3จุดเท่านั้น
ค่ะ ใช่ แล้วก็ห้ามถ่ายวิดีโอ ห้ามอัดวิดีโอ แล้วก็จะมีข้างในอ่ะ นอกจากมี โบสถ์3โบสถ์แล้วยังมีให้เราไหว้ศิวลึง พี่กอบรู้ไหมว่าศิวลึง เกิดมาได้ยังไง
ยังไงคะ
เกิดมาจาก มีคนเห็น พระศิวะแบบไปมีอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเอาไปติฉินนินทา
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็พระศิวะท่านก็เลยทำสิ่งเนี้ยให้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ให้คนมากราบไหว้บูชา ให้ศิวลึงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้อง บูชาแล้วก็นับถือ นั่นแหละ อันนี้คือจุดกำเนิดของศิวลึง
อ๋อเป็นที่มาที่ไป
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเจออะไรหรือเจอใครเราต้องไม่ติฉินนินทาเขาเด็ดขาดเนาะ ปะเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ ใกล้ๆตรงนู้นก็จะเป็นใกล้ๆตรงนี้เป็นอะไร วันนี้มีงาน แต่เดี๋ยวเราจะไปวัดสุทัศน์กันก่อน ปะ เดี๋ยวเราไปวัดสุทัศน์กันเลยค่ะ
แดดอย่าบ่น นี่นะคะ วัดสุทัศน์เดี๋ยวเราจะมาวัดสุทัศน์กัน เข้าทางไหนล่ะ เข้าทางนี้
สะดุด โหย พี่ก๊อฟสวยมากเลย เดี๋ยวเธอ จะไปที่ไหนที่แรกคะ จุดนี้ โอเคค่ะ เขาบอกกันเขาว่ากันว่า วัดสุทัศน์อะผสมผสาน วัฒนธรรมกับ ชาวจีน
เคยได้ยินความเชื่อเขาบอกว่าเหยียบประตูห้ามเหยียบตรงคาง ก็จะทำให้ร่างกายไม่แข็งแรง
ใช่ เขาเรียกว่าธรณีประตูหรือเปล่า
ใช่ ค่ะ
เพราะอะไรนะคะ
ก็จะทำให้ร่างกายของเราแบบไม่แข็งแรงเจ็บปวดง่าย
อืม โอ้หมวกจะหลุดอีกละ
<laughs> แถวนี้ลมเย็นมาก
ไปทางไหน แผนผัง
เข้าวัด
อ๋อ วัดสุทัศน์เป็นวัด ประจำรัชกาลที่8โอเค ลุยต่อค่ะ แดดเริ่มเป็นใจแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
เสาชิงช้าค่ะ
เสาชิงช้า อ้าวหาย นี่นะคะ เสาชิงช้า
ใช่เรามาถึงแล
มาถึงแล้วเช็คอินเป็นจุดสุดท้าย
้ว
แต่เรามาเที่ยวที่เสาชิงช้าค่ะ เราต้องถ่ายรูปเช็คอินแล้วแหละ
ใช่แล้ว
ป่ะ
ไม่งั้นไม่จบภารกิจ
โอเค ร้อนมาก หันหน้าสู้แดดมาก เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ก๊อฟทริปนี้
สนุกมากค่ะ ก็ไปแบบหลงหลงกันอะไรอย่างนี้แต่ก็สนุกมากเป็นทริปที่ดีมากๆค่ะไปทำบุญกัน
ครั้งแรกของเราที่มาเที่ยวด้วยกัน
ได้บุญด้วยใช่ ใช่ได้เปิดหูเปิดตาด้วยค่ะเป็นครั้งแรกที่แบบ
ครั้งหน้าไปอีกไหม
ไปแน่นอนเลย
จัดไปเลยค่ะ
ใช่
เราก็ ลากันไปที่เสาชิงช้านะ วันนี้เป็นทริปที่เรามาเที่ยวเสาชิงช้านะคะ สนุกและก็ได้บุญมากบอกเลย เจอกันอีกทีทริปหน้าดูว่าเราจะไปไหนกันนะคะ
ค่ะ
และจะเจอกับพี่ก๊อฟสายมูอีกหรือเปล่าดูกันนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย